เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยไม่เคยจะสนใจน้องเลยสองคนเนี้ยไม่อยู่แล้วบ้านหลังเนี้ย
เฮ้ยไปเอาเค้กที่เราแอบซื้อมาดีกว่า ว้าวโอ้ย เฮ้ยนี่สตรอเบอรี่นี่นี่อืมอืม มาดิ
อ่อนไงอย่าอ่อนว่ะ
ยิงไม่โดนเลยวันนี้เป็นไรอะดวงไม่ดีเลยอะ โดนแน่วันนี้บอกเลย
วันนี้วันเกิดเรานี่ว่าพี่เติ้ลกับพี่นุคุงจะให้อะไรเรานะเข้าไปทวงดีกว่า
เจอรถไปแฮกซิ
เล่นอะไรกันนะพี่
โอ้พี่ก็เล่นเกมนี่แหละ
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่เห็นเหรอหัดดูบ้างดิเนี่ย
วันนี้วันอะไรพี่
วันจันทร์
เอาดีๆดิวันนี้วันอะไรเอาลืมเหรอเนี่ย
วันจันทร์
นึกดีๆนึกดีๆลองนึกดีๆนี่วันนี้วันอะไร
ก็บอกว่าวันจันทร์วันเนี้ยเออ วันนี้ เฮ้ยมันมีรายการใหม่นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเกมเสร็จดูดีกว่า
ว่าจะถามเป็นรอบสุดท้ายแล้วพี่วันนี้วันอะไร
วันจันทร์เลยบอสนับวันไม่เป็นไง
โอ้ไม่คิดจะสนใจน้องเลยโห
เออ เมื่อวานนี้ก็วันหยุดวันนี้ก็ต้องเป็นวันจันทร์ดิ
โอเคได้พี่พวกพี่ไม่คิดจะสนใจบอสอะบอสก็จะไม่อยู่ที่นี่ละไปเลยว่ะ
ไปไหนก็ไปเลยปะ น่ารำคาญจริง
ตัวเป็นเด็กน้อย
เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยไม่เคยจะสนใจน้องเลยสองคนเนี้ย นี่พี่ๆเขาลืมวันเกิดเราจริงๆเหรอเนี่ยไม่อยู่แล้วบ้านหลังเนี้ย โอ้ไม่อยู่แล้วบ้านเนี้ยไปดีกว่า
ไอเติ้ลเราแกล้งน้องเขาแรงไปเปล่าวะ เดินออกไปจริงๆอ่ะ
มันก็มา
เฮ้ยถ้าบอสมันโดนรถชนขึ้นมา
แล้วพี่ชอบเดินไปแวะบ้านสาว
เฮ้ยไปเอาเค้กที่เราแอบซื้อมาดีกว่าแล้วก็เวลาบอสกลับมาแล้วก็เซอร์ไพรส์กันดีไหม
เดี๋ยวมันอาจจะกลับมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาก่อน
มันไม่กลับมาจะกินให้หมดเลยเค้ก
มาแล้วพี่เติ้ลนี่ไงไปซื้อไว้น้องบอสน่าจะดีใจมากเดี๋ยวเรามาแอบเซอร์ไพรส์กันดีกว่า Happy birthday เอายังอ่ะ
ยังไม่มา เออ
เฮ้ยเดี๋ยวรอน้องบอสก่อนวะ
เออแกล้งรอ
A few moments later.
เฮ้ยมันทำไมไปนานจังเนี่ยไม่มาสักทีเลยหิวข้าววะ
จะเช้าแล้วเฮ้ย
สักหน่อยเนาะ ว้าวโอ้ย เฮ้ยน่ากินจังเลยเฮ้ยเดี๋ยวลองชิมก่อน
นี่
อืม
อืม
หรือว่าบอสจะไปปาร์ตี้กับสาวๆไปแล้ววะเนี่ยไม่ชวนเราอีกแล้วอืมอร่อยจนชิ้นสุดท้ายเฮ้ยแล้วเราจะเอาเค้กที่ไหนมา birthday บอสมันอะฮะเฮ้ยนี่นี่นี่เอ้ยเอ้ยได้ได้ได้ ไอ้นี่นี่นี่
โอ้ยหิวหิวหิว โอ้ยเดินมาไกลจังเลยอะทำไมพวกพี่เขาใจร้ายจังวะ ไม่คิดจะออกมาตามน้องเลยอะวันเกิดของน้องก็ลืมซะอีกขาดบอสไปอะ พวกพี่คงไม่รู้สึกอะไรหรอก นอนก่อนดีกว่า พรุ่งนี้พี่เขาคงมาตามเรามั้ง